ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมเอาทาราพูดเลย
กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ กระดิ่ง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 ตอนนี้เลยนะครับทาราไม่พูดเลยอะลูก
ทำไมไม่พูดอ่ะลูก
ยังพูดไม่ได้อะสิว้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์นะคะ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับพี่หนิงแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ
จ้ะ
พลาดไม่ได้เลยเป็นนักร้องระดับตำนาน
อ่า
คนนี้นะชมพู่การันตีเลย เพลงอะไรขึ้นมาคนคนนี้ก็ร้องเพลงเพราะทุกเพลง
ใช่ร้องเพราะมากด้วยแล้วเพลงเขานี่ดังมากๆด้วยแต่เดี๋ยวจะเป็นใครนะคะก่อนก่อนจะไปรู้จักกับเขาเนี่ยเรามาอัปเดตข่าวดีของพิธีกรรายการเราสักนิดนึงนะคะคุณเบนซ์พรชิตานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นวันอาทิตย์นี้แหละจะได้ต้อนรับสมาชิกคนใหม่ของครอบครัวแล้วนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ล่าสุดพ่อมิกนะคะก็ได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักอัปเดตความแข็งแรงของคุณแม่แล้วก็ลูกชายค่ะ
พ่อมิกค่ะ ค่ะ
นอกจากพ่อมิกและแม่เบนจะตื่นเต้นที่ได้เห็นหน้าลูกชายนะคะ พี่ปริมพี่สาวคนโตแล้วก็พี่ปรางพี่สาวคนรองเนี่ยก็ดูจะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจากหลายๆภาพที่เห็นนะพี่ปริมพี่ปรางนั่งลูบท้องคุณแม่อยู่บ่อยครั้ง
ใช่แล้วคุณแม่เบนนะคะตอนนี้เนี่ยก็มาตรวจเช็คนะคะในเรื่องของความแข็งแรงของอายุครรภ์ซึ่งอายุครรภ์ตอนนี้เนี่ยได้ สามสิบแปด วีคแล้วนะคะแล้วก็อัดคลิปพร้อมแคปชั่นค่ะว่า สามสิบแปด week and สอง day นะคะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราจะได้เจอหน้ากันแล้วนะครับน้องเปรมอีอีอีตื่นเต้นนะคะเดี๋ยวเอ้พี่เบนอยู่ในสายกับเราด้วย
ใช
แล้วด้วยนะพี่เบนพรชิตาอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีพี่เบนค่ะ
่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
คุณแม่เป็นยังไง
ะ
ค่ะ
บ้าง
ก็ใกล้แล้วค่ะพี่หนิงใกล้แล้วชมพู่
จ้าตื่นเต้นไหมใครตื่นใครตื่นเต้นกว่ากันพี่เบนแล้วก็พี่มิกเนี่ย
น่าจะทั้งสองคนค่ะเพราะว่าเบนเนี่ยกลัวจะเหนื่อยค่ะ <laughs> แม่ตื่นเต้นเพราะกลัวแม่เหนื่อยแต่พ่อเนี่ยตื่นเต้นเพราะจะได้ลูกชายค่ะ
อื
ใช่ไหมคือกลัวเหนื่อยไหมคุณว่าไหน
ม
ก็เลี้ยงเองสามคนยังคิดว่าตอนนอนจะนอนกันยังไงสามคนที่บ้านเนี่ยยังกังวลอยู่เพราะว่าแบบนอนกองอยู่กับแม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะกังวลนิดนึง
จะสอบ เออ ตอนตอนตอนนี้จัด plan ยังไงเบนซ์ plan เรื่องการนอนยังไงบ้างจะเอาใครไว้มุมไหนหัวคนนึงขวาคนนึงซ้ายคนนึงไหม
คือกำลังคิดอยู่เหมือนกันพี่เพราะว่าลูกเกาะเป็นสองข้างเลยตอนเนี้ยแต่ว่าแบบอาจจะอาจจะต้องให้น้องปลางอะนอนกับพ่อ
อ่า
คิดว่าเพราะว่าพี่นี่คือติดแม่สุดๆพี่ปิมนี่คือแบบติดแม่มากแต่ว่าเขาก็เขาก็น่ารักนะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่ให้น้องปลางอะนอนข้างแม่แล้วก็น้องเปรมนอนข้างแม่เลยเดี๋ยวหนูนอนข้างๆน้องเปรมก็ได้
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะสู้ๆนะพี่เบนซ์นะพอรู้แล้วว่านี่ลูกคนเดียวยังเหนื่อยจะแย่พี่เบนซ์เข้าคนที่สามแล้ววะเนาะแต่เห็นว่ามี
อ๋อ
ใช่
เรื่องกังวลอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
จ้ะ
พี่เบนกลัวคลอดก่อนกำหนดเหรอคะจริงๆตอนนี้อยู่ในกำหนดที่มันคลอดได้แล้วไม่ใช่เหรอคะพี่เบน
ใช่จริงๆอะคือเอ่อ ถ้าถ้านับวันคลอดจริงคือกำลังจะสามสิบเก้าวีค่ะก็แต่จริงๆแล้วมันก็โอเคแหละแต่ว่าเห็นตัวหนูไหมอะพี่ <laughs> คือหนูตัวใหญ่มากแล้วก็ท้องใหญ่มากอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณหมอเขาก็กลัวว่าจะจะออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืม
โอ้
พยายามให้แบบคุณแม่อย่าซนมากอย่าอย่าทำอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเบนก็ไม่ได้อยู่นิ่งไงพี่เลี้ยงลูกอุ้มลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเดินนั่งพื้นอะไรอย่างเงี้ยคือคุณหมอเขาก็เป็นห่วงว่าแบบถ้าเราไม่ได้แบบเป็นเด็กอยู่นิ่งๆอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบคลอดก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าอ่ะขอให้ได้ตามกำหนดเพราะว่ากำหนดไว้วันอาทิตย์นี้ใช่ไหมพี่เบน
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะยี่สิบห้านี่แล้วค่ะ
จ๋า
ยี่สิบห้าก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้
ค่ะ ใช่
ใช่ใช่
ชื่อน้องชื่อน้องเปรมใครตั้งให้คะเบน
จริงๆอ่ะเบนชอบชื่อปริมกับเปรมมาตั้งตั้งนานแล้วค่ะ
อ่า
อืม
แต่คิดว่าถ้ามีลูกจะชื่อนี้แหละแต่ว่าน้องปลางเนี่ยจริงๆชื่อเปรมนะแต่ว่าพี่มิกเขาบอกว่าชื่อมันเหมือนเด็กผู้ชายเขาขอเปลี่ยนเป็นปลางได้ไหม
อ่
ก็เลยเก็บ
อืม
า
ชื่อไว้ให้คนนี้ชื่อเปรม
อ๋
อ่า
แทนใช่
อ ค่ะเห็นว่าคุณหมอบอกอย่าขยับเยอะให้อยู่เฉยๆแต่วันนี้ก็ออกมานอกบ้านใช่ไหมพี่เบน
พี่เบนไปไหนคะพี่เบนดื้อเหรอ
ไม่ได้ดื้อแต่ว่า ปะตีมมันน่าสงสารนะคือเขาอะรู้ว่าถ้าแม่คลอดน้องแม่จะต้องอยู่บ้านใช่ไหมเขาพูดกับเบนบอกว่าแม่เหลืออีกสามวันเองขอหนูออกไปเที่ยวได้ไหม
อื
โอ้
ม
ย
แล้วแม่เอาออกมาไหวเหรอ <laughs> คือเราก็สงสารลูกคือเขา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 รู้เลยว่าแบบ
เออ
แม่จะไม่ได้ไปไหนอีกนานเลยเขาเองก็จะไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นเขาเลยพูดแบบแม่พาหนูไปนี่ได้ไหมพาหนูไปนั่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยบอกพี่มิกว่ายูต้องต้องพาลูกไปนะเพราะเขาเขาก็จะรู้สึกนะว่าเขาจะแบบไม่ได้ทำอะไรแบบที่เขาเคยทำอะไรแบบเนี้ย
ค่ะแต่แอบ
เออ
เออสงสาร
ได้ข้อมูลมาน่ารัก จ้ะเห็นว่าวันนี้ออกไปก็ไปพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ว่าพี่มิกอะรับหน้าที่ดูแลลูกพาลูกเที่ยวแต่พี่เบนน่ะนั่งอยู่กับที่ถักไหมพรมรับขวัญลูกชายเหรอ
ใช่ ใช่เพราะว่าสองคนแรกก็ถักมงกุฎให้นางใช่ไหมแล้วก็ถักชุดให้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เออ
แต่คิดว่าผู้ชายเนี่ยจะจะไปมงกุฎยังไงดีวะยังคิดไม่ออกว่าเอ๊ะ
เออ
เราควรจะไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองถามเขาดูว่าเออเราจะถักอะไรให้เด็กผู้ชายได้บ้าง
อ่า
เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบสองคนได้แล้วคนเล็กไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พ่อก็พาลูกไปดูอควาเรียมไปแม่ก็นั่งถักไปรอ
เออ
จะได้ไม่ต้องเดินเยอะ
ค่ะ
แล้วรอบนี้เองจะผ่าคลอดหรือว่าคลอดเองคะ
ค่ะ ผ่าค่ะผ่าเหมือนกันสามคนเลย
ผ่าเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช
เอาคุณแม่ก็อย่าอย่าซนมากนะคุณแม่
่
พี่เบน
พยายามอยู่นิ่งๆนะ
จะพยายาม
พี่เบนพอ พอคลอดคนนี้ปุ๊บต่อไหมพี่
เออ
พักก่อนไหมเธอ
พักก่อนหมายถึงว่าพักเสร็จแล้วเดี๋ยวมีอีกอีกอีกท้องหนึ่งใช่ไหม
สอง อืมไม่ คือถ้าถ้ามีเงินเยอะเหมือนพี่หนิงก็โอเคแหละ
ว้าย ว้าย โอ้ยเอาฝากเป็นกำลังใจให้แม่เบนนะตอนนี้ทุกๆคนในในในสตูเราทีมงานทุกคนรอจะไปเยี่ยมหลานกันนะ
มาเลยมาเลยอยู่อีกหลายวัน
นะแล้วรีบกลับมาทำงานนะ
จ้าจ้าที่รักคิดถึงทุกคนนะ
คิดถึงเช่นกันค่ะ
อ่าคิดถึงเช่นกันนะ
ขอให้แข็งแรงปลอดภัยค่ะ
ถึง
ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่เบ น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่
น่ารัก
อ่า
ะ
นี่วันนี้เขาอยู่เขาอยู่สยามโอเชียนโอเชียนสยามและสยามพี่มิกนะพาลูกสองคนเดินข้างใน
น่ารัก อ่า เออ
พี่พี่เบนเนี่ยถักโครเชต์อยู่ข้างนอกน่ารัก
เออเอ็นดูเนอะน่ารักเนอะเดี๋ยวพวกเราก็รอไปเยี่ยมไปรับขวัญกันนะคะ
นะ ใช่แล้วค่ะเอามา
กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง อยากฟังอีกสักครั้งหนึ่ง ให้ใจได้อุ่นใจ อยู่ห่างขนาดนี้ คิดถึงกันบ้างไหม กอดบ่อยๆได้ไหม ถ้าใจเธอเหงาเหมือนกัน ดูรายการคุยแซบโชว์แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ